ในทุกไร่ทุกแปลง คือหัวใจของคนทำเกษตร หัวใจที่ไม่เคยหยุดสู้ แต่ในยุคที่ต้นทุนสูง ดินเสื่อมและสภาพอากาศแปรปรวน พืชผลผลิตตกต่ำ เกษตรกรหลายคนมองหาทางออกที่ยั่งยืนกว่าเดิม
ค่าไม่แพงครับ ดีครับ
คุ้มค่าเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เยี่ยมมากๆ ดีจริงๆ ของน้อยนาโน
ก็มันผลผลิตมันดี มันคุ้มอ่ะเงิน 5 บาท มันได้ผลดีอยู่
ดีครับผลผลิตดีครับ
ดีเนาะ ฝักใหญ่แล้วก็ใบดำขึ้นเยอะเลยค่ะ ใช้ข้าวก็ได้ ใช้อ้อยก็ได้ มันก็ได้ ไม่แพงค่ะ
ใช้มาตั้งแต่ใช้มาตลอดอ่ะ
สวยงามมาก แล้วพี่รวมว่าใช้ของหนูมันเขียวดีไหมคะ
ก็เขียวดีอ่ะ
ผ่านไหม
นะ
ผ่านไหม ถือว่าผ่านตาไหม
ผ่าน เพราะถ้าไม่ผ่านมันใช้มา 10 กว่าปี
แล้วคำตอบก็เกิดจากธรรมชาติ พลังบริสุทธิ์ที่เรานำมารวมไว้ในซองเดียว ผงดำโนอา
อุ้มที่สองกำลังลงนะคะทุกคน รถเกี่ยวมาเพิ่มอีกคันแล้วนะคะ
เพียงซองเล็กๆ แต่ให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เติมชีวิตให้ดิน ฟื้นพลังให้พืช แข็งแรงตั้งแต่รากจนถึงยอด ทุกครั้งที่ผงดำโนอาสัมผัสดินหรือใบพืช มันคือการปลุกดินและพืชให้หายใจอีกครั้ง จากเหี่ยวเฉาก็กลับมาฟื้นคืนแข็งแรงอีกครั้ง รากเดินลึก ดูดอาหารเก่ง ใบเขียวเข้ม รับแสงได้เต็มที่ ผลผลิตมากขึ้น คุณภาพดีขึ้น ทั้งหมดนี้จากพลังธรรมชาติที่เรานำมาคัดสรรอย่างตั้งใจ อย่าปล่อยให้ดินและพืชของคุณหมดพลัง เติมชีวิตใหม่ให้พืชทุกต้น ด้วยผงดำโนอา พลังจากธรรมชาติเพื่อผลลัพธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน พิเศษสำหรับผู้ที่ดูคลิปนี้ ปกติราคาซองละ 15 บาท สั่งซื้อตอนนี้ลดเหลือเพียง 10 ซอง 120 บาท ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่ม และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด สั่งซื้อโทร 061 268 6365